ทุกคนจ๋าวันนี้เนี่ยนะเราสองสาวเนี่ยนะเราจะไปผชิญกับมลภาวะไปเผชิญกับแดดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสองคนค่ะนี่เลย ไม่ลืมที่จะเตรียมผิวของเราให้แข็งแรงสู้กับแดดนะจ๊ะเราสองคนจะทานนี่เป็นประจำเลยนี่คือ ceracap คอลลาเจน
ใช่ค่ะ
บูทไปเลย2 เม็ดไปเลยนี่นะทุกคนเป็นแคปซูลอย่างนี้นะนี่
ทานง่ายมากๆค่ะบอกเลยตัวนี้
ปึ๊บ 2 เม็ด มา2 เม็ดง่ายๆ แค่นั้นเองทุกคนง่ายๆเลยตื่นเช้ามาหยิบใส่ปากเลย2 เม็ดแค่นี้นะแล้วผิวจะสด ขอท้าเลยนะว่าถ้าทานไปแล้ว ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงผิวไม่ใสไม่นุ่มไม่ลื่นผิวไม่แข็งแรงแพ้นั่นแพ้นี่อะไรเงี้ยนะท้าเลยคืนเงินเลยนี่
ทุกคนที่แบบมีปัญหาผิวไม่ว่าจะฝ้ากระ
กระนะหน้าหมองคล้ำจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
จุดด่างดำ ใช่ค่ะ
คืออยากจะบอกว่าผิวภายนอกอะเนาะแล้วก็ประทินด้วยพว่กครีมบำรุงอยู่แล้วโอเคแต่ทีนี้เนี่ยคนเราเนี่ยนะตอนนี้มลภาวะมันเยอะมากเพราะฉะนั้นบางทีนะเราประทินแต่ภายนอกอย่างเดียวไม่ได้นะลูกเนาะ
ใช ใช่ค่ะ
มันต้องดูแลจากภายในออกมาเพราะฉะนั้นเราสองคนเลือกตัวนี้เลยนี่
ภายในด้วย โปรโมชั่นนะคะ1กระปุกนะคะมีทั้งหมด30 เม็ดนะคะราคาเพียง390 บาทเท่านั้น
สองกระปุกอ่ะ
500ค่ะ
แล้วเกิด5 กระปุกล่ะ
โอ้โหโปรนี้คือปังมากค่ะ 1,000 บาทนะคะใครทานโปร 1,000 บาทแล้วไม่เห็นผลนะคะมาเอาเงินคืนไปได้เลย